วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง เป็นคัมภีร์เต้าเต๋อจิงที่เดินได้เล่มหนึ่ง สวัสดีครอบครัวชาวเต้าซิ่นที่เคารพรัก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าร่วมการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง เวทีการอภิปรายที่ให้สาธารณประโยชน์ ตอบแทนสังคมทางอินเทอร์เน็ต ขอขอบคุณเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและการสำนึกบุญคุณของท่าน การแบ่งปันด้วยความจริงใจและทำได้อย่างเรียบง่ายต่อสี่ปรองดอง ได้แก่ ปรองดองสังคม ธุรกิจการงาน ครอบครัว และกายใจคือหน้าที่ของฉัน เป็นการรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกับจิตสำนึกของประเทศชาติ และค่านิยมหลักของสังคม ทั้งเป็นการอุทิศความรักต่อชีวิต และสักการะต่อฟ้าดินอีกด้วย ซึ่งเราขอแสดงความเคารพนับถืออย่างสูง มาณที่นี้ด้วย ปัจจุบันนี้จากพัฒนาการอย่างต่อเนื่องของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เราจะประกันความปลอดภัยและควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสเบื้องหน้าที่น่ากลัวนี้ได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้คล้ายกับได้กลายเป็นบททดสอบที่โหดที่สุดที่มนุษย์ต้องเผชิญ การรับมือกับเชื้อไวรัสที่ระบาดไปทั่วนี้ แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกจะพยายามคิดค้นวัคซีนกันอย่างหามรุ่มหามค่ำ แต่ยังคงพัฒนาตามหลังการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสอยู่มาก ภายใต้สถานการณ์ที่อันตรายเช่นนี้ เราต้องมองอย่างมีสติว่าการเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายและจิตสำนึกการป้องกันของตนจึงจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้ นอกจากการป้องกันตามแบบแผน เช่น สวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือแล้ว เมื่อกลับจากนอกบ้านในแต่ละวัน ทางที่ดีควรใช้น้ำเกลือ หรือน้ำส้มสายชูกลั้วคอ หรือดื่มน้ำชา เพราะเหตุใด เพราะเชื้อไวรัสไม่มีกุญแจลับที่จะเข้าสู่เซลล์ของเราได้ตามใจชอบ หากพวกมันจะเบียดเบียนร่างกายมนุษย์ ทำนองเดียวกันต้องใช้เวลาเคาะประตูหรือเจาะช่องทางก่อน หากเรามีการป้องกันได้ดี มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ร่างกายของเราจะเปรียบเสมือนมีกำแพงเหล็กที่แข็งแกร่งล้อมรอบอยู่ เชื้อไวรัสไม่อาจเข้าสู่ร่างกายได้สำเร็จ ขณะเดียวกัน เรายังต้องปฏิบัติข้อพึงกระทำสามประการ คือต้องเต้นรำ รำมวย และออกกายบริหาร ต้องศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง และต้องถ่ายทอดความรักไปทั่วให้ได้ ทั้งสามประการนี้คือ ชุดป้องกันโรคระบาดที่ดีที่สุดในการทะลุทะลวงร่างกาย สงบจิตวิญญาณ และขัดเกลาคุณสมบัติให้เป็นอัตลักษณ์ ส่วนทักษะต้องอาศัยการสะสมทีละเล็กทีละน้อยจากเรื่องเล็กๆ ภูมิปัญญาต้องอาศัยการสรุปจากความผิดพลาดทีละนิดทีละหน่อย และสนามแม่เหล็กต้องอาศัยการรวบรวมจากท่ามกลางการมอบอุทิศความรักทีละน้อย ผู้มีความเป็นหนึ่งและวิริยะก้าวหน้า เมื่อผ่านการสลักสลาของกาลเวลา สุดท้ายจะต้องกลายเป็นคัมภีร์เต้าเต๋อจิงที่เดินได้เล่มหนึ่งแน่นอน นี่คือเส้นทางที่ผู้ประสบความสำเร็จจำเป็นต้องผ่าน และยังเป็นการกดปุ่ม Enter ให้ครอบครัว คน และสรรพกิจราบรื่นชั่วชีวิตนี้ ด้วยตัวท่านเองอีกด้วย ขอให้ครอบครัวของท่านจงมีความผาสุก สงบ และมีสิริมงคลสมประสงค์ อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสามร้อยหก